น้ำปรุงและออดิโคโรน แบรนด์ภุมราภิรมย์จากต้นตำรับเจ้าจอมมารดาแพรรักแรกในรัชกาลที่ห้าให้ทุกคนได้ดื่มด่ำย้อนอดีตไปพร้อมๆกันกับความหอมที่ละมุนละไมยิ่งนักนะคะ
สั่งซื้อทาง line official ได้เลยนะคะ
ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีมีนดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะในชาวราศีมีนเป็นยังไงกันบ้าง ในชาวราศีมีนต้องบอกว่าในเรื่องของการงานคุณเป็นลูกรักเทวดาทำอะไรก็ถูกทำอะไรก็ดีทำอะไรก็เพอร์เฟกต์ไปหมด เอาสิ อยู่หน้าถ้ำที่มีพลังงานของพระศิวะ และพระแม่พระพิฆเนศเพราะฉะนั้นในชาวราศีมีนคุณจะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาสัปดาห์นี้อาจารย์แนะนำว่าให้คุณสวดพระคาถาเงินล้านและพระคาถาบูชาดวงชะตาของตนเองร้อยแปดจบ สวดร้อยแปดจบนะ แล้วบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราทำสักหนึ่งวันวันนี้ก็ได้ นะ ถ้าใครศรัทธาใคร ติดตามอาจารย์มานานวันนี้เราปฏิบัติไปพร้อมกันจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้จิตใจเราเชื่อมถึงกันได้นะเพราะว่ามันมีคำพูดของบางคน ทักเข้ามาดูดวงคำแรกที่เขาน้ำเขาพูดมาเขาน้ำตาไหลเขาบอกว่า เขาได้ยินเสียงอาจารย์ครั้งแรกอยากจะคุยกับผู้หญิงคนนี้เท่านั้นอยากจะต้องการคำตอบเป็นเรื่องง่ายๆแต่คือต้องการจากได้ยินจากปากของอาจารย์เพราะฉะนั้นอยู่ตรงไหนเราก็รักกันได้นะคะถ้ามีบุญวาสนาต่อกันนะโอเคอ่ะอันนี้อ่านออกแล้วลูก นะแชร์แล้วโอ้สาธุค่ะแค่แชร์ก็รู้สึกแล้วหนูต้องได้บุญมากๆถ้าแพนกล้องไปเนี่ยนะเดี๋ยวอาจารย์จะจะอัดคลิปสั้นๆแพนกล้องไปข้างหน้าอาจารย์เป็นเหวนะเป็นเหวเพราะว่ามันจะเป็นทางขึ้นเขามาที่เป็นทางที่มนุษย์เดินทางที่คนเดินนะเนาะอืมข้างนี้จะเป็น ถ้ำใหญ่มากแล้วก็ทางข้างนี้ก็จะเป็น เป็นภูเขาข้างล่างก็เป็นโถงของถ้ำด้านหลังเป็นครูบาศรีวิชัยนะคะนักบุญแห่งล้านนาอาจารย์ก็มาอาศัยบารมีของท่านให้เมตตานะคะ เวลาที่เราสวดบารมีสามสิบทัศเนี่ยแหละก็คือเป็นองค์แทนบารมีสามสิบทัศสวดแล้วก็ รวยเร็วนะคะอืม โอเค มีนอ่ะถึงไหนแล้วลูกอ่ะงานดีอ่ะทีนี้มาดูในเรื่องการเงินของในชาวเฮ้ยอะไรเนี่ย สับไปสับมาพูดไปพูดมาไม่หยุดได้ไพ่ใบเดิมนะ รวยรวยรวยไม่รู้จะพูดว่าไงละทั้งรวยไอ้คนถือร่มอาจารย์ก็ยิ้มเข้าไป <laughs> มีนเอาเอออ่ะมีสิ่งที่ดีอาจารย์ก็มีนนะอาจารย์ก็เป็นตระกูลชาวมีนเหมือนกันแล้วเชื่อไหมมันแรงเหนี่ยวนำนะอาจารย์ก็มีน เอฟ ซี มีนก็เยอะที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีแรงดึงดูดมาหากันบอกเลยว่า สัปดาห์นี้เนี่ยอาจารย์ชักอิ่มอกอิ่มใจแล้วในสิ่งที่เร่งสร้างคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง เทวดารับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้เพราะฉะนั้นจะได้ปลดล็อกชีวิตจะได้มีความสุขได้พบกับความสำเร็จ ทั้งการงานการเงินและความรัก นะว่าจะไม่ดูความรักแต่มันออกมา เพราะฉะนั้นในชาวราศีมีนเป็นสัปดาห์ที่ สูดหายใจเข้าลึกๆยิ้มกว้างๆลูกรักเทวดานะคะเอาละกดแชร์ออกไปนะไม่ได้เมื่อยไม่ได้อะไรเลย <laughs> นะไม่ได้เมื่อยอะไรเลยเป็นกำลังใจเออเป็นกำลังใจนะกำลังใจนี่มันมันวัดค่า demand หรือ supply อะไรไม่ได้นะลูกนะอืม เอาละ สุดท้ายแล้วเนาะ อาจารย์ขออาราธนาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะครูบาอาจารย์ที่อยู่ในถ้ำนะขอทุกๆพระองค์นะวันทิตวาครูอาจาริยังครูปาทังอคัจฉาหิสัพพกรรมปสิทธิเมสัพพันตรายยังวินาสันติสัพพสิทธิภวันตุเมขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาห้อมล้อมมาชุมนุมช่วยรักษาทุกๆท่าน นะคะกัลยาณมิตรทุกๆท่านให้มีแต่ความสุขนะแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา จะทำการสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นนะคะประกอบด้วยสิ่งที่ดีที่ชอบปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไปไหนให้มีแต่คนรักคนเมตตา ให้ร่ำรวยให้รุ่งเรืองแล้วก็ให้ร่มเย็นสุขภาพแข็งแรงนะคะสาธุสาธุสาธุขอญาณบารมีพระแม่ โปรดเสด็จลงมาประทานพรให้กับทุกท่านนะคะณบัดนี้ด้วยเทอญสาธุสาธุ